สวัสดีครับสมาชิก VIP ล้มโต๊ะแปดแปดแปดวันนี้วันที่ สิบสาม ครับตื่นมาเช้าอาจารย์ฟันดาวโจนหนึ่งกับศูนย์นะครับไม่เข้านะครับแต่อาจารย์ฟันตัวเจาะนะครับเจาะสี่สามอาจารย์วงกลมไว้เลยนะครับสี่สามเด่นนะครับ ถูกกันตั้งช่องนะครับวันนี้สี่สามโอเคนะครับวันนี้ฮานอยอาจารย์ให้สองกับห้านะครับมาล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอาจารย์ชอบที่ฮานอยพิเศษนะครับอาจารย์ชอบที่ฮานอยพิเศษแล้วต้องเป็นสองนะครับสองกับห้าลองดูตามล่าได้เลยนะครับสองกับห้านะครับอาจารย์ให้ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม สอง สี่นะครับห้า ห้า หก ห้า เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่นะครับ โอเคนะครับวันนี้มาแน่นอนนะครับสองกับห้ามาแน่นอนเลยครับตามได้เลยนะครับรูดสองรูดห้าให้เน้นไปที่รูดสองนะครับใครชอบสองให้เน้นไปที่รูดสองนะครับวันนี้มาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับทุกวันละมาทุกวันนะครับมาแน่นอนนะครับ กลุ่มต้นมังกรทองครับโอเคนะครับขอบคุณมากครับ